One, two, three, come on!
ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ยันชาแนลด้วยนะครับ
มะเด็ดขาดเลย
เยี่ยม
มะเด็ดขาดเลย
เยี่ยม
มะเด็ดขาดเลย
เยี่ยม ครับผมสวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับ ครับผมยันต์ชาแนลวันนี้มาป้ากันเดี๋ยว เอามาถามยายปันกันเนาะวันนี้จะย่างอย่างกินครับยายปันครับ วันนี้ย่างอย่างกินครับ
แกงอ่อมปลาเอียนเจ้า
ครับผมวันนี้แกงอ่อมปลาเอียนนะครับ แกงอ่อมปลาไหลนะครับ ครับตอนนี้ยายปันก็กำลังเตรียมเครื่องอยู่นะครับ ครับผมนี่ก็เป็นปลาเอียนนะครับ เดี๋ยวเขาจะเอาไปย่างแกงอ่อมนะครับ เดี๋ยวเขาไปคั่วกันนอกครับ ครับผมหลังจากที่เขาคว้าปลาเอียนเรียบร้อยนะครับเขาก็เอามากกเป็นติ้นเป็นติ้นนะครับ เอามาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ พอดีคำนะครับ มาครับเมนูวันนี้ กินร้อนๆครับ สดน้ำมันร้อนครับ นี่ครับตอนนี้เขาก็กกป่าเอียนเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปพอพริกแกงกันเนาะ ครับผมนี่ก็เป็นพริกแกงเขานะครับ มีตะไคร้ หอมขาวข่า ขมิ้นนะครับ หอมแดง กะปิมะแขวนนะครับ น้ำปลาร้าผงชูรส รสดี เดี๋ยวเราเอาเครื่องแกงเขาไปปั่นนะครับ ครับผมเอาพริกลงไปปั่นแหมกำนะครับ
ตามไปด้วยกะปิ
กะปิด้วยนะครับ ครับผมต่อไปก็เป็นการคั่วพริกแกงนะครับ ครับผมตั้งกระทะครับ เอาน้ำมันลงไปสักปากนะครับ ตั้งกระทะเอาน้ำมันลงไปหนึ่งทัพพีนะครับ เดี๋ยวคั่วพริกแกงครับ
น้อยพางได้หอมจังต้อง
ครับผมตอนนี้น้ำมันเขาก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ เอาพริกลงไปคั่วได้เลยครับ ก็กลิ่นหอมออกแล้วครับ กลนนะครับ กลนไปกลนมาคั่วให้มันเหลืองหอมกันนะครับ <coughs> เออกลิ่นหอมแล้วออกแล้วครับ หอมสดๆครับหอมสดๆครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมครับ เออเอาปลาเอียนลงไปคั่วเลยครับ ครับผมคั่วปลาเอียนกับพริกแกงสักกำกันนะครับ แกงอ่อมปลาเอียนครับ เหมาะเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง
หอมพอสนักแล้วนะ
คั่วไปเลยมันหอมๆกันนะครับ น้ำล้างโคกครับน้ำล้างโคกใส่เลย ครับผมตอนนี้เขาก็รอน้ำเดือดนะครับรอน้ำเดือดรอปลา เอียนนะครับรอปลาไหลสุกนะครับแล้วก็มาปรุงรสนะครับ แต่อีแล้วครับง่ายๆครับกับข้าวเมืองเมียงเขาครับ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมท่านใดจะ ฝึกเนี่ยกับข้าวเมืองเมียงลองเนี่ยไปเจอกันก็ได้นะครับ จดสูตรไว้นะครับจดเครื่องปรุงไว้แล้วมาเนี่ยเปิดพอยอดหลังด้วยกันนะครับ ครับผมสำหรับยันชาแนลก็เหมือนเดิมครับ ขอช่วยสนับสนุนด้วยนะครับยันชาแนลครับกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะครับกดถูกใจด้วยนะครับเข้ามาคอมเมนต์แนะนำ พูดคุยกันได้นะครับใต้คลิปนะครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมครับ เดือดสะบุนสะบุนแล้วครับ มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ เครื่องแกงเขาข้นๆเลยครับเอาน้ำแกงข้นๆเลยครับเอาดอก ซาใจครับ ข้าวฮ้อนๆนะครับ กับแกมกับมะกับข้าวกับเยี่ยมครับเมนูนี่นะ ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงขั้นตอนการปรุงรสนะครับ ผงนัวครับผงชูรสครับ ถ้ากลิ่นหอมออกหม้อครับประมาณพี่น้อง
เลี้ยงซิ่งเลย
รสดีครับ ถ้าถ้ากินออกไปได้นี่ รับรองครับ อยากกินข้าวกันเป็นแถวครับ กลิ่นหอมแต่สุดยอดเลยครับ เหมาะเด้อพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมครับ ดอก กินใหญ่ๆเลยครับ
เอาพักใส่ละ
ตามด้วยใบมะกรูดครับ ใบมะกรูดผักป้อมต้นหอมนะครับ จันจ้อครับ แต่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 
เจ้าก็เป็นยา
เหมาะเด็ดขาดครับ
เดี๋ยวนั่นใส่ไปหมด
ครับผมนี่ก็เรียบร้อยตักใส่ถ้วยพร้อมรับประทานครับ ครับผมสวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับ ครับผมยันต์ชาแนลวันนี้ก็พาท่านผู้ชมมากินแกงอ่อมนะครับแกงอ่อมปลาไหลนะครับ เสร็จเรียบร้อยเขาก็ตักใส่จานนะครับ มาครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมครับกินข้าวแลงด้วยกันครับ แกงอ่อมปลาไหลครับ เมนูเผ็ดร้อนครับวันนี้ อืม มาครับ ใส่ใบจันจอเลย เผ็ดร้อนครับ โอ้โห กินจันจ่อกินจันจ่อกินกิน มะแข่นเครื่องเทศนะครับ ขึ้นดัง ขึ้นจมูกครับสะใจเลยครับ เป็นหวัดเป็นไอเนี่ยหายรับรองหายเลยครับ เครื่องเทศ ภาคเหนือนะครับ อืม เข้มข้นครับ เหมาะเด็ดขาดครับ บ่ผิดหวังครับ อร่อยสุดยอดครับ ปลาไหลครับ ชิ้นใหญ่ๆแน่นๆแน่นๆนะครับ สดพร้อมน้ำครับ หม้อครับ ไม่ผิดหวังครับ ข้าวฮ้อนๆครับ นึ่งใหม่ๆนะครับ มาครับพ่อแม่พี่น้องครับกินข้าวแลงด้วยกันครับ อืม พริกแกงสุดยอดเลยครับ ส่วนน้ำว่า ครับผมสำหรับยันชาแนลในวันนี้ป้าท่านผู้ชมมาพอ การเนี้ยแกงอ่อมปลาเอียนนะครับปลาไหลนะครับก็เรียบร้อยนะครับ กินข้าวแรงด้วยกันพร้อมนะครับครับผมจะได้ก็ขอ ฝากช่องยันชาแนลด้วยนะครับช่วยสนับสนุน ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ ครับผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ
คลิปจบแล้วกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ